โอเค
อันดับ 3ครับคุณบอย
อันดับ3เย้วันนี้มี3รางวัลครับ ก็
ครับ5ท่อน
สุดยอดเลยสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอะ
มันหักเหรอครับ
เป็นรางวัลแห่งความพยายามนะฮะสุดยอด ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเลยนะฮะอันดับ3นะฮะ
นี่ครับอันดับ2
อันดับ2เย้
สุดยอด
อ้าวยังไม่พอฮะของรางวัลโคตรเยอะนะฮะนี่ฮะอันดับ1อ่ะตบมืออีกครั้งครับตบมืออีกครั้งครับ
อันนี้ที่หนึ่ง
เย้
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
อันนี้ ปลาน้ำหนักสูงสุดด้วย
เบิ้ลเลยนะฮะ โอ้โหได้ทั้งที่หนึ่งได้ทั้งปลาใหญ่นะครับผม คนเดียวนะฮะ2ช่องนะครับ ก่อนอื่นนะฮะก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับ ที่หนึ่งนะฮะกับน้าที่ได้รับรางวัลทุกท่านนะครับผมก็ สำหรับสนามนี้ผมถือว่าเป็นรางวัลแห่งความพยายามเลยนะเพราะว่าผมคิดว่านักกีฬาทุกท่านก็จะรู้สึกเหมือนผมแหละว่าวันนี้มันเป็นวันที่ยากนะส่วนตัวผมเองก็ยังต้องพัฒนาต่อไปครับในฐานะของนักกีฬาเนาะสุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
3 2 1พูดได้เลยครับ
นะครับก็ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกท่านที่ได้รางวัลครับสำหรับวันนี้ก็มีทั้งหมด 4 ช่องนะฮะ สรุปว่ามีนักกีฬาแหมจะไปสู้เข้ามาทำไมเรา <laughs> มีทั้งหมด 4 รางวัลนะครับที่สามารถพิชิตได้นะก็เป็นรางวัลแห่งความพยายามนะผมมองว่าเป็นรางวัลแห่งความพยายามของนักกีฬาเลยเพราะว่าวันนี้ค่อนข้างยากนะค่อนข้างยากนะเราก็ยังต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวกันต่อไปในฐานะนักกีฬานะครับผมลิ้นรัวเลยครับก็ สนามหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
3
เดี๋ยวถ่ายแค่ที่เรา
ครึ่งตัวไง
จริงอ่ะครึ่งล่างจะว่าไงเอาไป
3 2 1 action
ถ่ายยังเนี่ย
เอาใหม่งั้น